วันนี้ก็ได้กระเป๋าไซส์ขนาดนี้มา เนี่ยที่จริงกระเป๋าอย่างเงี้ยไซส์เนี้ยมันเหมาะที่จะใส่เศษสตังค์ เรียกว่าหนีบอะกระเป๋าเงี้ย เรียกว่าตังก็ไม่ตก ขนาดเล็ก เวลาไว้ในที่ใดๆ หาก็ง่าย เศษสตังค์เนี่ยบางทีมันจะหายากมากกว่า มากกว่า แบงค์ แต่เวลาฉุกเฉินด่วนๆจะใช้เศษสตังค์ก็ใส่ในนี้ซะ แล้วก็จำไว้ด้วยว่าวางในที่ใด มันจะได้รวดเร็ว เห็นหลายๆคนเนี่ยเวลาหาสตังค์เศษสตังค์นี่ก็ค้นช่องนั้นช่องนี้ นี่ก็น่าจะจะเอาไปใช้ดู